นี่แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่วัดป่าวังน้ำเย็นนั่นเองที่มหาสารคาม
ค่ะ
เราอยู่กับนี่เลยครับ
พระอาจารย์
หลวงพ่อสุริยันของเรา ซึ่งอย่างที่บอกเราได้ชื่อรายการมาจากหลวงพ่อนั่นเองหลวงพ่อบอกว่าตอนครั้งแรกที่มาเจอคือถามว่ารายการเราชื่อบุญบารมีดีไหม หลวงพ่อบอกว่าอีกนิดนึง ต้องเติมคำว่าโฆสปญโญเข้าไปหน่อย
หลวงพ่อให้โอกาสต้องบอกแบบนี้ค่ะเลยทำให้รายการเราดูมีความมีพลังขึ้น
ใช่เราเลยตั้งใจทำรายการนี้ให้ออกมาดีมากๆคุณไม่เคยได้เห็นไม่เคยได้ไปแต่คุณมีโอกาสได้เห็นผ่านรายการเรา
ค่ะ
และได้ชมบารมีของ หลวงพ่อ อย่างใกล้ชิดแบบเสมือนกับว่าคุณมานั่งอยู่ตรงนี้ หลวงพ่อครับ ผมแอบ ได้ยินจากคนด้านนอกเขาบอกว่า โรงเรียนเอ่ยโรงพยาบาลเอ่ยมาขอความช่วยเหลือหลวงพ่อเยอะมาก
มันพอช่วยเขาได้ก็ช่วยไป
ครับ
สิ่งไหนที่มันเกิดประโยชน์ต่อ ชาติต่อศาสนาต่อบ้านต่อเมือง หลวงพ่อก็ ช่วยไปที่มันทำได้นะ
ครับ
ค่ะ
ใช้คำว่าช่วยไปเท่าที่ทำได้ ผมเห็นบอกว่าที่นี่อีสานไม่เคยมีรถเอ็กซเรย์เหรอครับเคลื่อนที่
เขาบอกหลวงพ่ออย่างนั้นนะมีคันอยู่ขอนแก่นแต่มันเก่าบัดนี้ตามบ้านนอกเรานี่เวลาป่วยนี่กลัว จะเข้ามาถึงในเมืองมันก็ลำบากบัดนี้ถ้าเรามีรถเอ็กซเรย์สักคันหนึ่ง
ค่ะ
ที่ธุรกันดารแล้วก็อาจจะไปนัดเขาจุดใดจุดหนึ่งให้ตรวจที่นั่นเลยก็ได้
อ๋อสาธุ
หลวงพ่อเลยบริจาคไป
สาธุ
ครับแล้วนอกจากรถเอ็กซเรย์แล้วตามโรงพยาบาลมาขอความช่วยเหลือหลวงพ่อเรื่องไหนอีกบ้างครับ
ก็เครื่องมือแพทย์บ้างโน้นนี่บ้างแล้วแต่เขามาขอมี
ครับ
ค่ะ
ก็แบ่งปันให้ไปไม่มีก็ไม่ได้ให้แต่ก็จะให้ทุกทีที่เขามา
ค่ะ หลวงพ่อแต่ว่าทุกๆปี
ก็จะให้ทุกทีที่เขามา
ของหลวงพ่อเองเนี่ยก็จะมีช่วยเหลือชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งต่างๆหรือว่าทุนการศึกษา
ทุกสิ่งทุกอย่างก็ซื้อของจากคนหลวงพ่อต้องการเงินไว้ปีหนึ่งประมาณ 40-50 ล้านบาท
แสดงว่าจริงๆแล้วโรงเรียนและโรงพยาบาลก็ยังต้องการความช่วยเหลืออีกเยอะมากเลยใช่ไหมครับ
โอ้เยอะอยู่นะ
จริงๆอยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้มองในมุมที่บางทีหลายคนที่อาจจะไม่เข้าใจต้องใช้คำพูดนี้ไม่ว่าจะมาวัดวาอารามต่างๆบางวัดเองคุณอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมวัดนี้ใหญ่โตทำไมวัดนี้ มีผู้คนเข้ามามากมายคุณรู้ไหมว่าส่วนหนึ่งเนี่ยที่ทางวัดเองได้ช่วยเหลือสังคมได้ช่วยเหลือพุทธศาสนาหรือว่าได้ช่วยเหลืออะไรก็ตามเนี่ย ปีหนึ่งเนี่ยไม่ธรรมดาคุณขา
นั่นนะ อาตมาถึงบอกว่าเราอย่าไปมองภาพภายนอก ถ้าวัดใหญ่ใหญ่เท่าไหร่ยิ่งดีเพราะศาสนามัน บ่งบอกความหมายว่าศาสนาเรามันเจริญรุ่งเรือง
คือจริงๆเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่มากเลยเนาะเวลาที่มาที่วัด
มัน ต่างมันกุศโลบายไม่เหมือนกันต่างละคน
อืม
ค่ะ
หลวงพ่อจะไปเป็นซินแสเหมือนเราก็ไม่ได้อีก
อืมเนี่ยล่ะ
เราจะมาบวชเหมือนหลวงพ่อก็ไม่ได้อีก
อืม
ใช่ไหมล่ะ
แต่เขาก็พยายามจะเลียนแบบหลวงพ่ออยู่นะครับ
มันไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ เหลือแต่คิ้วครับหลวงพ่อ
เออ
ไม่
ได้แต่ทรงผมแค่นั้นน่ะ
ไม่
<laughs>
โอ
ขอบ้คุณนะคะ
ย
ครับผม
ท่านคะ แต่ก็ต้องบอกว่าท่านแล้วณวันนี้ต้องบอกว่าท่านเองคือด้วยทางวัดเองเนี่ย ยังมีสิ่งใดที่ให้เราหรือว่าประชาชนเนี่ยที่ชมรายการอยู่ได้ช่วยอะไรบ้าง เผื่อหลายๆคนอยากจะช่วยเหลือสังคมบ้างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปัจจัยเรื่องใดๆที่อยากจะแจกจ่ายไปให้กับ ผู้ยากไร้ต่างๆ
ถ้าจะบริจาคให้หลวงพ่อนี่หลวงพ่อไม่ขอเป็นรับเงินดีกว่าหลวงพ่ออยากเป็นรับเป็นมาม่าปลากระป๋องน้ำปูน้ำปลาไปอย่างนั้น
อืมอืม
ดีกว่าได้บุญเหมือนกัน
ดีกว่า เพราะถ้ารับ
อย่าทำให้ตัวเองลำบาก
เงินมาเดี๋ยวคนโน้นคนนี้จะว่าหา ว่าโอ้ยหลวงพ่อ หากินกับคนทุกคนยากไม่เอาหลวงพ่อเลยบอกว่าอย่างนี้สมัยน้ำท่วมนี่หลวงพ่อประกาศชัดเจนเลยบอกว่าขอรับมาม่าปลากระป๋อง อาหารการอยู่การกินไม่ขอรับปัจจัย
อืม
มาแล้วก็ส่งต่อได้เลย
มาแล้วก็ส่งต่อได้เลยไม่ต้องไปรอเลย
ค่ะ
ค่ะ
ผมว่าชื่อหลวงพ่อสุริยันนี่คืออยู่มานานที่ทุกคนก็รู้จัก เราอยากให้คนมาทำบุญเยอะขึ้นเนาะ
มันก็เยอะ
ค่ะ
เพราะว่ามีคำหนึ่งที่ผมเคยคุยกับหลวงพ่อหลวงพ่อบอกว่าไม่ได้ต้องการคนมาทำเยอะปริมาณเยอะๆไม่ต้องแต่เอาให้คนมาเยอะขึ้นแต่ทำไม่ต้องมาก
หมายถึงว่าจำนวน ไม่
คือ
ได้บุญเหมือนกัน
ต้องทำ
ต้องการให้ผู้คนเนี่ยมาเยี่ยมเยียนวัด ในแง่มุมของสายมูนะคะเพราะว่าอาจารย์เนี่ยเป็นซินแสอยู่ในเรื่องราวของสายมูเนี่ย เราอยากจะแนะนำว่าคุณมาเถอะค่ะ ในวัดแห่งนี้เนี่ยหนึ่งคุณสบายใจแน่นอนอย่างน้อยใครทุกข์ใจมาใครรู้สึกว่าอยากจะมา ทำบุญใครอยากจะมากราบพระเพื่อเป็นสิริมงคลต่างๆคุณขาคุณมาเลยในทุกจุดของวัดแห่งนี้เนี่ยคุณมาแล้วแน่นอนเราเชื่อว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่เพราะจริงๆแล้วมีหลายเลย องค์ที่อาจารย์เองก็พาไปไหว้ในแต่ละที่
ค่ะ
อยู่ในวัดป่าวังน้ำเย็นแห่งเดียวเผลอๆเราลองจัดทริปมาไหว้
ใช่
แม่จะบอกว่าวันที่เราเพิ่งไป
ที่นี่ไหม มามูในวัดนี้
ประเทศลาว
เวียงจันทร์นะคะไปลาวมาคุณแม่ที่อยู่
ใช่ค่ะ
ในทริปเนาะอาจารย์เขาบอกว่า จัดทัวร์ไหมอาจารย์อยากมาแต่มาไม่เป็นนะจำได้
ดีไหม
ดี
ไหม
เราลองดูจัดสักทริปหนึ่ง
<laughs> ลองดู
เพื่ออาจารย์บอกเคล็ดวิธีการขอพระอุปคุตที่อยู่ด้านหน้า ต่อด้วยขอ
ท้าวเวสสุวรรณ
นี่ไง
ท้าวเวสสุวรรณ
เดี๋ยวถาม
ท้าวเวสสุวรรณ
อะไรอย่างนี้พร้อม
พร้อม
พร้อมไหมคะ
อยู่แล้วพร้อม
พร้อม
ทางวัดพร้อมแล้วท่าน
เสมอ
พร้อม24 ชั่วโมง
นั้นทริปแรกนะคะ
วัดป่าวังน้ำเย็นมหาสารคาม
เดี๋ยวเรา วัดป่าวังน้ำเย็น จะมากราบสักการะแล้วจะมีวิธีการใดมูกันเดี๋ยวเจอกันค่ะ
นี
เออ
่
สิ่งหนึ่งที่ผมเคยพูดไว้ก่อนแล้วคือ หลวงพ่อมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่ายิ่งใหญ่มากที่
ค่ะ
คือ
จะ เรียกว่าอยู่คู่พระพุทธศาสนาในประเทศไทยไปอีกตราบนานเท่านาน ก็คือ พระพุทธรูปที่หลวงพ่อกำลังสร้าง
พระอะไรนะคะ
ที่
พระนั่งเมือง
พระ
พระนางเมือง
นั่งเมือง168 เมตร
ความสูง
อืม
ความสูง
นี่อยู่กรุงเทพก็น่าจะเห็นนะหนูว่า
นี่องค์ท่านจะคล้ายๆองค์นี้เลยใช่ไหมครับ
เห็นไหม ใช่
ใช่ใช่
สูงไปเหรอ
องค์ท่านจะคล้ายๆองค์นี้หรือจริงๆคือองค์ทองตรงนู้นป่ะครับ
องค์สีเขียว องค์เขียวนี่
คล้ายๆกันอ่ะ
ซึ่งอันนี้คือ โปรเจกต์แรกจะเป็นปูน
ค่ะ
ใช่ไหมครับเป็นปูนและตรงเศียรเป็นทองเหลือง
ใช่วันนี้เปลี่ยนมาทองเหลืองหมดเลย
เป็นทองเหลืองหมดแล้ว
เปลี่ยนเป็นทองเหลืองทั้งหมด
จะได้อยู่ยาวๆเนาะ
มันจะได้อยู่นานๆเพราะมันจะไม่แตกไม่พัง
ใช่
จริงครับ
จะได้อยู่
160 เมตรนี่จริงๆตึกกี่ชั้นอะชั้นหนึ่งประมาณ2 เมตรครึ่ง
นี่50กว่าชั้นอะ
คือเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คใหม่ที่ผมเชื่อว่าใครๆจะมุ่งมาเพื่อมากราบสักการะ
ค่ะ ซึ่งแน่นอนเชื่อว่าถ้าใครหลายคนเนี่ยอยากจะมาเป็นส่วนหนึ่ง ในการร่วมบุญในครั้งนี้เนี่ยอยากจะเรียนเชิญทุกท่านมาหรือเดี๋ยวเราจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้
เหมือน EP ที่แล้วเดี๋ยวเราขึ้นเป็น QR code ของทางวัดไปให้เลยไม่ต้องโอนผ่านเราโอนเข้าวัดเลย
ค่ะ เข้าวัดได้เลยโดยตรง
เข้าวัดโดยตรงให้ทั้งหมดเลยไม่ต้องมาผ่านพวกเราทั้งสิ้น
ค่ะ
เราขอเป็นสะพานบุญในการบอกบุญให้ทุกคนได้มาร่วมสร้างที่เรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่ของพระพุทธศาสนาไทย
ใช่
ค่ะ
ใช่ใช่
เลยดีกว่าไม่แน่นะอนาคตชาวพุทธทั่วโลกอาจจะอยากบินมาเพื่อมากราบองค์นี้ พระนั่งเมือง ความน่ารักของ หลวงพ่ออีกอย่างหนึ่งก็คือวันนั้นเรามีโอกาสได้ไปร่วมรับบริจาคด้วยกัน
ค่ะ
ไปใส่บาตรท่านตอนเช้าท่านบอกพอแล้ว ข้างบนจะทำเป็นจะทองคำใช่ไหมครับพอปริมาณครบท่านบอกพอแล้ว
ท่านหยุดเลย
ไม่ต้องบริจาคแล้วนะทองครบแล้วพอแล้วขอบคุณมาก
ท่านหยุดเลยคือท่านมีความรู้สึกว่าเราพอใจในสิ่งที่เราต้องการที่จะสร้าง
เอาเท่าที่ได้ แค่นี้
แค่นี้เราเอาแค่นี้เพื่อทำองค์นี้ไม่ได้จะมาเก็บหรืออะไรเลย
ได้ครบ7 กิโลมันก็หยุดแล้ว ถ้าเราหามา8 กิโลก็เหมือนเราไปโกหกคนอีก
อืม
จริงครับ
<laughs> เราก็ต้องประกาศหยุดถ้ามันพอแล้ว
ค่ะ
พระใหญ่ก็เหมือนกัน ได้ถึง720 ล้านวันไหนก็ประกาศหยุดวันนั้นละ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ประกาศหยุดง่ายไหม
ได้ผมว่า
เชื่อว่าท่านผู้ชมหลายคนชมอยู่เนี่ยด้วยแรงศรัทธามากมายเนี่ยเชื่อว่าต้องถึงพี่มิกพี่เบนซ์
มากันหลายๆท่าน
ครั้งที่แล้วเนี่ยอาจารย์เองได้ของดีไปชิ้นหนึ่ง ไม่อยากจะเมาส์
งั้นอย่าเมา
คุณขา ฮะ
งั้นอย่าเมา
ต้องเมาส์ฮะ
อ้าว
<laughs> ได้ของดีไปชิ้นหนึ่ง
ค่ะ
ก่อนหน้าที่มาเนี่ยพระอาจารย์หรือหลวงพ่อเนี่ยให้สีผึ้งไปแล้วสีผึ้งเนี่ยเป็นสีผึ้งค้าขาย
อืม
คุณขาคุณเชื่อไหมว่าสีผึ้งเนี่ยเราเอาไปปั๊บไปตั้งจิตอธิษฐานสิ่งดีๆเกิดขึ้นน่ะ คุณ
อืม
ดังนั้นใครที่มีโอกาสมาคุณขา ลองมาดูเช่าบูชาสีผึ้ง
เอางี้เดี๋ยวเราขอเป็นสะพานบุญในการ
ดีไหม
ขอสีผึ้งหลวงพ่อ ไปเพื่อช่วยหาทุนสร้าง
อ่
พระนั่งเมืองดีกว่า
เป็นส่วนเรียกว่าเป็นการทำบุญแต่ว่า
า
ทำบุญ
ได้ของที่ระลึกจากท่านไป
ได้ของดีซึ่ง
ของไปบูชา
อันนั้นคือเรื่องของอาจารย์
ถูก
ค่ะ
ของผมเวลาผมจะออกไปเจรจาผมก็ทาสีผึ้งของหลวงพ่อสุริยันทุกวันเวลาที่จะไปคุยงาน
ถึงว่างานแน่นเลยอ่ะ
แล้วปรากฏว่าการเจรจาเอ่ยการต่อรองเอ่ยง่ายขึ้น
ติดต่อเดี๋ยวนี้ไม่ได้เลย นั่นไง
ปัญหามันต้องมีแต่เราคิดไปไกลว่าปัญหามันจะเยอะปรากฏว่าปัญหามันน้อยกว่าที่เรา
ค่ะ ค่ะ
อุ้ย
คิดทุกอย่างเหมือนจะง่ายกว่าที่เคยเป็น
นะสีผึ้งพระอาจารย์ดังอยู่แล้ว
ทุกอย่างจะราบรื่นมากกว่าที่เคยเป็นซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วว่า
ใช่ ค่ะ
สีผึ้งของหลวงพ่อสุริยันนี่คือ
ซึ่งเด็ดไม่ธรรมดาเราเจอกับตัวพี่มิกเจอกับตัวแต่พระอาจารย์บอกสีผึ้งของท่านเนี่ย เป็นอย่างไรลองฟังจากปากท่านดูค่ะ
น้อยๆมันก็ทากันปากแตกปากแห้งได้
ค่ะ
พุทธคุณก็ค่อยว่ากันไปตาม
นี่แหละค่ะ
พุทธคุณค่อยว่ากัน
หลังเนาะ ถ้ามันปากสวยปากงามแล้วมันก็มีเสน่ห์ไปในตัวนะแต่ถ้ามองไปแล้วปากยังแห้งปากยังแตกอยู่มันมองยังไงมันก็ไม่สวยเลย
อ่า นะ
เหมือนคนอยากทาลิป ใช่ไหมล่ะคล้ายๆกันน่ะอันนี้มันก็ถือว่าเป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่ง
นี่ไง
นี่ไง
หลวงพ่อก็เลย
สำคัญคือการปากแตกปากแห้งได้ดีคุณขา
ปากแห้ง
ระหว่างที่เจรจาผ่านได้ง่ายปากก็ไม่แตกปากไม่แห้ง
น่า ใช่ เขาเคยถามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อทำไมถึงกวนสีผึ้งเดือน12เวลาหน้าหนาวเพราะหน้าหนาวนี่คนจากปากแตกปากแห้งเยอะหลวงพ่อเลยต้องได้ใช้ช่วงนั้นเยอะ
อืม อื
โอ้
มไม่ได้เป็นเลิกอะไรเลยใช่ไหมคะอ๋อ
ไม่ มีเลขอะไรช่วงนั้นมันหน้าหนาว
หน้าหนาว
ค่ะ
<laughs>
แต่ของแถมคือพุทธคุณที่ทาแล้วคุณเอ้ย
นั่นน่ะ
คุณเชื่อฉันเถอะสายมูต้องมี
อันนั้นก็ว่าไปตามเหตุตามปัจจัยอีก ว่ามันดีแบบไหนยังไงมันก็ขึ้นอยู่กับคนใช้ระบาดเนี่ย
ค่ะ
แต่คือสำหรับตัวหลวงพ่อก็การันตีได้ข้อหนึ่งข้อเดียวหั่นน่ะทากันปากแตกปากแห้งนี่แหละ
<laughs>
โอ้ย
นี่คือความน่ารักของหลวงพ่อสุริยันเลยตรงๆ
มาแล้วก็สนุก ใช
ค่ะ
คือ
่
ชื่อเสียงท่านนี่ไม่ต้องพูดถึง คนรู้จักมานานมากแล้วนานนานแสนนาน แต่ต่อให้เจอกี่ครั้งท่านก็จะอย่างเงี้ยสีผึ้งอาตมาอย่างน้อยอย่างหนึ่งก็การปากแตกปากแห้ง
จริงๆที่เนี่ยเอาจริงๆนะที่วัดเนี้ยเราเองเนี่ยนะ ยังไม่ได้มีโอกาสเดินไปข้างนอกเลยเชื่อป่ะ
ใช่
ค่ะ
หมายถึงว่าจังหวะที่เรามาที่เนี่ย มาตอนมืด <laughs> ทุกทีเลย
มาจะขึ้นเครื่อง ก็ต้องแวะมาหา
เดี๋ยวเราจะได้กลับมาอีกเดี๋ยวเราจะต้องได้กลับมาตอนกลางวัน
ใช่ ซึ่งตอนนี้เราก็ใกล้จะตกเครื่องแล้วด้วยแต่ว่าเราก็
ค่ะ
ค่ะ
ยังนั่งคุยอยู่
แต่ท่านเคยบอกว่าถ้าตกเครื่องไม่ต้องห่วงค่ะ
เราต้อง เป็นไงคะ
มานอนที่นี่
มานอนที่นี่ได้เลยค่ะ
คราวที่แล้วที่เรามาหา
<laughs>
หลวงพ่อจำได้ไหมพอจะถึงสนามบินหลวงพ่อให้พี่ใหม่ไลน์มาเลย
ต้องเปิดห้องไหมเหรอ
ถึงหรือยังให้เตรียมห้องให้เตรียมเสื่อให้ไหมกลับมานอนด้วยกันนะ
นี่
ปลอดภัยใช่ขอบพระคุณนะคะอ้าวจริงเหรอจะนอนเหรอ
ซึ่ง เอางี้ก็เป็นพระอีกหนึ่งรูปที่เรา
ค่ะ
เคารพมากด้วย ความที่ท่านเป็นกันเอง
ค่ะ
สอนธรรมะให้เราเข้าใจได้แบบง่ายๆ ปัญหาที่เรามีเรานั่งถามท่านก็จะอธิบายให้เราเข้าใจแบบภาษาคนง่ายๆและ
ค่ะ ใช่
สากล
ที่สำคัญที่สุดคือท่านมีเมตตาสูงมากจริงๆแล้วสิ่งที่ท่านกำลังจะตั้งใจทำให้กับพุทธศาสนาเนี่ยผมเชื่อว่ายังมีพุทธศาสนิกชนอีกเยอะมากที่อยากจะร่วมบุญ
ค่ะ
ขอให้รายการเราบุญบารมี ฆสปญโญเป็นอีกหนึ่งสะพานในการกระจายบุญใหญ่ในครั้งนี้
ใช่ค่ะ
ให้ทุกท่านได้มาร่วมบุญเดี๋ยวเราขึ้นข้อมูลมาให้ทั้งหมด
ครับ
เหมือนเดิมก็แล้วกัน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับและถ้าใครมีโอกาสมาเถอะมาเจอหลวงพ่อสุริยันและให้ท่านลองเคาะหัวนิดนึงผมเชื่อว่าทุกคนจะแก้ปัญหามีทางออกและเจอสิ่งดีๆสิ่งที่เป็นมงคล
ค่ะ
ค่ะ
และแสงสว่างในชีวิตอย่างแน่นอน ครับ
โอเควันนี้ก็ถือว่า เป็นวันที่ดีวันหนึ่งของเรา
ใช่
นะคะ แล้วเราต้องกราบลาท่าน
เรา
ขอบพระคุณนะคะ
รับพรจากท่าน
ค่ะ
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
โอ้สาธุสาธุ ครับ